วันนี้สามีบอกจะพาไปเล่นน้ำนะคะทุกคน อากาศที่นี่ร้อนมากๆ จังหวัดตากติดหนึ่งแล้วนะคะทุกคน แต่บนดอยของเรายังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าร้อนที่สุดของปีนี้เหมือนกันนะคะ เราก็เดินลงไปใต้สะพานเลย น้ำอยู่ไหนล่ะทุกคน มองซ้ายมองขวาไม่เห็นมีน้ำเลย แล้วก็ลองเดินเดินเข้าไปในป่านะคะ โอ้โห เจอแล้วนะคะทุกคน น้ำใสมากๆ น้ำใสมากๆเลยทุกคน กินได้เลยนะเนี่ย ไม่มีสารพิษสารเจือปนเลยนะคะ ระหว่างที่เราแช่น้ำเนาะ พอเราแช่ไปแช่มาเรามองเห็นกับข้าวเย็นนี้ไว้แล้วนะทุกคน แล้วก็เกิดอาการหิวน้ำเราก็เลยไปลองน้ำมากินนะคะ อันนี้เราใช้ใบบอนป่านะคะทุกคน มาลองน้ำกินนะ น้ำใสมากๆเลย กินได้นะคะ ก่อนเราจะกลับก็เราจะเอาก้อนหินที่เรากั้นฝายออกนะคะ นี่ไงที่เราเจอกับข้าวมื้อเย็นแล้วก็คือมะเขือพวงนั่นเองนะคะทุกคน เยอะมากๆแล้วก็อ่อนด้วยนะคะ เราก็เก็บไปเลย พอถึงบ้านเราก็ตั้งน้ำไว้รอนะคะ เราก็มาเด็ดมะเขือพวงนะคะทุกคน พอเด็ดเสร็จแล้วเราก็เอาไปเทใส่ในน้ำเดือดๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูมะเขือพวงผัดหมูนะคะ แล้วเราก็จะมาตำพริกกระเทียมใส่เกลือใส่ผงนัวลงไปนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะทุกคน หลังจากมะเขือพวงของเราสุกแล้วเราก็มากรองน้ำออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตำนะคะทุกคน ตำกับพริกที่เมื่อกี้เราตำละเอียดแล้วนะคะ เอาไปโขลกโขลกโขลกรวมกันนะคะ ให้แตกให้หมดนะคะทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ น้ำลายไหล แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเจียวหมูนะคะ มาผัดหมู เรียกมาผัดหมูเสร็จก็เอามะเขือใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนเราจะยกออกเนาะทุกคน เมนูนี้เป็นเมนูที่ไม่ได้คิดไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าพอเราไปเห็นแล้ว มันรู้สึกน่ากินอะ อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน แนะนำนะคะ ใครที่เวลาไปเจอมะเขือพวงแล้ว มันสดๆใหม่ๆนะคะทุกคน มันก็เลยรู้สึกอร่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาถึงตอนท้ายนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ